สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานบันเทิง ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของพุทธคุณป้องกันอันตรายทั้งปวงดีนักแล คาถาคาดแคล้ว ปฐมบทอันวิชาคาถาบทนี้ครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาบอกไว้ว่า ชายชาตรีที่นิสัยออกจะเป็นนักเลงดื่มสุราเขานารี ควรจะมีไว้ป้องกันตัว เนื่องจากคนประเภทนี้มีอยู่มากในสังคม อดีตและปัจจุบัน แค่มองหน้ากันหรือเหยียบเท้า เขาขอโทษขอโพยแล้วยังไม่ให้อภัย ยังหาเรื่องชกต่อยได้รับบาดเจ็บ ฟกช้ำดำเขียว และบางครั้งอาจถึงกับเสียชีวิตก็มี เห็นแล้วอนิจจังแท้หนอ สังคมไทยเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าในอดีต และผู้เล่ารายนี้นามสมมุติชื่อนาผง ได้เผยชีวิตในอดีตที่สัมผัสมาแล้วว่า ที่แกรอดตายมีลมหายใจมาถึงทุกวันนี้ เพราะมีวิชาบทนี้ติดตัว หาไม่แล้วแกอาจไปเมืองผีนานแล้ว ยอมรับว่าวิชาบทนี้ขลังจริงๆ ที่ช่วยให้แกรอดพ้น อันตรายมาได้บุดหวิดเฉียดฉิวแท้ๆ แกได้วิชาคาถาแคล้วคลาดบทนี้จากพ่อของเพื่อน วันนั้นแกไปดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน ดื่มเหล้านะ ไม่ใช่ดื่มน้ำเปล่า ในที่สุดทุกคนต่างเมาเหล้าไม่ได้สติ มีแต่แกคนเดียวที่เมาพอมีสติ เห็นเพื่อนเมาเหล้านอนสลบ น้ำลายไหลเยิ้ม มีกลิ่นแอลกอฮอล์เหม็น คลักคลุ้งกลัวเพื่อนจะนอนตัวแข็งลงแดงตาย ตอนดึกๆ อากาศจะหนาวเย็นระเยือกจับข้วนหัวใจ แม้จะดื่มเหล้าให้ร่างกายอบอุ่นก็ตาม อากาศที่หนาวเหน็บยังสามารถทำให้คนที่ดื่มเหล้านอนตัวแข็งตายมาแล้วนับไม่ถ้วน เพราะความคิดบ้องตื้นที่ว่าเหล้าจะช่วยให้คลายหนาวได้ แต่ที่ไหนเหล้าช่วยให้ตายเร็ว และกลายเป็นผีไปเฝ้านรกกภูมิแล้ว พอตอนเช้าพ่อของเพื่อนตื่นขึ้นมาเห็นสภาพเพื่อนของลูกชายเมาเหล้า นอนเกลื่อนห้องมีผ้าห่มคลุมโปง สอบถามได้ความกระจ่างว่าแกเป็นคนเอาผ้าห่มมาห่มให้เพื่อนๆขี้เมาเหล่านี้ จึงชมในความมีน้ำใจ รักเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน ควรจะตอบแทนความมีน้ำใจให้แกเล็กๆน้อยๆ พอแกหายส่างเมาเหล้าแล้ว พ่อของเพื่อนได้เรียกแกเข้าไปพบในห้อง พร้อมกับมอบเครื่องรางของขลัง และคาถาหลายบทให้แกเอาไปท่องจำติดตัวไว้ และมีพระคาถาบทนี้เป็นหนึ่งในนั้น มีบทแคล้วคลาด นี้รวมอยู่ด้วย น้าผงเล่าว่าได้ท่องอาคมเถรบทให้คล่องจนสามารถจำขึ้นสมองครบถ้วนทุกตัวอักขระมิผิดเพี้ยน แต่น่าเสียดายที่แกไม่มีโอกาสจะได้ใช้คาถาที่เรียนมาสักบทเลย เพราะไม่มีความจำเป็น จนกระทั่งได้นำพระคาถาบทแคล้วคลาดมาใช้เมื่อครั้งไปมีเรื่องกับคนต่างถิ่น โดยบังเอิญขนาดนั่งกินข้าวดื่มเหล้าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอ แกเหลือบมองไปยังโต๊ะของพวกนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำเอาคนที่นั่งอยู่โต๊ะดังกล่าวไม่พอใจ กล่าวหาว่าแกมองหน้าหาเรื่อง จึงส่งเสียงดังพูดเสียดสีประชดแกต่างๆนานาสารพัด แกไม่สนใจยังคงนั่งกินข้าวต่อไป แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันได้อุบัติเกิดขึ้น อยู่ๆมีขวดเหล้าลอยหวือมากระทบเข้าที่หน้าผากของแกอย่างจัง เสียงเน้นๆดัง เปรี้ยง ขวดเหล้าแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แกมึนหัวตึ๊บ มองเห็นดาวลอยวูบวาบอยู่บนอากาศ นับไม่ถ้วนว่ามีดาวกี่ดวงกันแน่ ครั้นพอมีสติ มีอาการปวดหนึบๆที่บริเวณหน้าผาก รีบเอามือลูบๆคลำๆบริเวณหน้าผากที่ยังชาอยู่ เพราะโดนขวดเหล้าฟาดเข้าเต็มๆ มีรอยปูดนูนขึ้นมา เท่านิ้วหัวแม่โป้งมือ ที่หน้าผากตรงโดนขวดเหล้า น่าอัศจรรย์หน้าผากแกไม่มีบาดแผลแตก แกบอกว่าก่อนที่แกจะกินข้าวมื้อนั้น แกนึกสังหรณ์ใจว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น จึงป้องกันตัวไว้ก่อนด้วยการบริกรรมพระเวทบทแคล้วคลาดที่พ่อของเพื่อนให้มา และก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับแกจนได้ โดนขวดเหล้าจากพวกนักเลงสถุนต่างถิ่น เขวี้ยงใส่เข้าที่หน้าผากจนหัวโน พวกนักเลงสะพานต่างมองแกเมื่อเห็นว่าแกหนังเหนียว ขนาดโดนขวดเหล้าเต็มๆ หน้าผากยังไม่แตกถึงกับตกใจหน้าซีดและขวัญหนีดีฟอ เห็นท่าไม่ดีเมื่อมาเจอของจริงวันนี้ รีบจ่ายเงินค่าเหล้าค่าอาหารให้เจ้าของร้าน ก่อนจะพากันเดินผลุนผันออกจากร้าน เร่งเท้ากึ่งเดินกึ่งวิ่งหลบหนีหายกลับไป และเจ้าของร้านยังมาดูว่าแกบาดเจ็บหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าแกไม่เป็นอะไรยังยกนิ้วโป้ให้ชูขึ้นและเอ่ยปากชมเปราะว่าพ่อหนุ่มมีของดีอะไรถึงได้หนังเหนียว แกได้แต่อมยิ้มที่มุมปากแต่ไม่พูดสักคำ เอาแต่ก้มหน้ากินข้าวต่อจนอิ่ม เพราะเสียเวลากับพวกนี้มานาน แล้วพอกินอาหารอิ่มควักเงินให้ เจ้าของร้านกลับไม่รับเงินค่าอาหารจากแก อาหารมื้อนี้ให้กินฟรี ถือว่าเป็นค่าทำขวัญก็แล้วกันนะพ่อหนุ่ม แกบอกต่อว่า หนนั้นถ้าแกไม่ได้ท่องพระคาถาบทนี้ล่วงหน้าไว้ก่อน ไม่แน่หน้าผากของแกอาจจะแตก เป็นรูโหว่เลือดไหลโชกแน่ๆ และยังโชคดีที่แกป้องกันตัวเองไว้ก่อนล่วงหน้า จึงรอดพ้น ภัยอันตรายมาได้อย่างหวุดหวิดจากขวดเหล้าของพวกอันธพาล และประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้แกจำบทเรียนไว้แม่น ความไม่ประมาท เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนที่อยากจะมีชีวิตยืนยาวนาน แกยังเสียวสันหลังวูบทุกครั้งเมื่อพูดถึงเหตุการณ์มีเรื่องกับคนต่างถิ่นเจอดี แต่รอดตายมาได้หวุดหวิด ผ่าเส้นยาแดงมาได้ และจากนั้นมาแกไปไหนมาไหนก็จะบริกรรมพระคาถาบทนี้ไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกวันนี้แกยังใช้คาถาบทนี้อยู่ นั้นเป็นอีกคำถ่ายทอดของผู้มีประสบการณ์จากอันตราย ที่ได้บทอาคมนี้คุ้มครองป้องกันตัว จนมีลมหายใจมาถึงทุกวันนี้ คาถาแคล้วคลาดมีดังนี้ นะโมพุทธยะ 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 พุทโธธัมโมสังโฆ ทะสะปุนะ มาโลกะสง นะมะพัทธะ ต้องขึ้นต้นด้วยนะโมก่อน เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระคาถาป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงได้ชะงักดีนัก ท่านใดอยากมีของดีประเภทพระคาถาไว้ป้องกันอันตราย อย่ารอช้า ให้เรียนวิชาบทนี้ติดตัวเสีย ยามฉุกเฉินเกิดเรื่องร้ายเฉพาะหน้าขึ้น จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย เรื่องราวของบทพระคาถาแคล้วคลาด ก็เดินทางมาถึงตอนจบอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง สวัสดีค่ะ